ตามเซียนส่องพระ
กลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระครับ ก็ถึงช่วงตามรอยเซียนนะครับนะฮะเราก็จะมาดูกันนะฮะเพราะเมื่อวานนี้ยังเป็นของเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
ค่ะ ค่ะ เอ่อไม่มีกนก
พิมพ์ ไม่มีกระหนกข้างนะฮะจำไม่ได้เหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
<laughs> นะครับผมนะ
<laughs> เป็นซุ้มกอไม่มีกนกนะคะซึ่งยังเรียกได้ว่ายังไม่รู้ตำหนิชี้ชัดอ่ากันอย่างละเอียดนะคะเพราะฉะนั้นต้องชมกันแบบต่อเนื่อง
นะฮะ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม ครับนะฮะดังนั้นคุณผู้ชมหยิบสมุดปากกานะฮะจำอย่างเดียวไม่ได้เราต้องจดด้วย
ค่ะ
นะครับดูกันบ่อยๆนะฮะดูกันเรื่อยๆเราจะได้จำแม่นขึ้นนะครับเราจะได้รู้ว่าพระเก่าเนี่ยดูยังไงนะครับเพื่อไม่เสียเวลามารับชมครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เนี่ยฮะตัดอย่างนี้ขึ้นไปนี่แล้วก็ดึงเข้าหาตัวก็จะเล็ก
ครับผม
ฝั่งอันนี้ขอบก็จะเหลือนิดเดียวนะครับตรงนี้ก็จะหนานะครับลองตัดดูได้นะฮะก็จะงุ้มเข้าหาตัวอย่างนี้ นะครับ
อืม ก็คือขอบขอบบนนะครับขอบขอบโดยรอบนะครับก็เหมือนจะยกสูงคล้ายๆเงี้ยครับผม
นะ อ่ายกสูงแล้วก็ห่อเข้ามาครับห่อเข้ามาหาองค์พระนะครับ
ห่อเข้ามาหาตัวองค์พระ ครับผม
หาองค์พระอันนี้เป็นรัศมีนะรัศมีนะครับรัศมีก็จะลาดเข้ามาหาหาพระเศียรนะเศียรท่านนะครับ
อ่า ครับ
ลาดเข้ามาลาดเข้ามาหาเศียร นะครับ นะเกศก็เป็นปลีตรงนี้เป็น ลายพระศพ นะเป็นลายพระศพมีขอบลายพระศพ
อ่า
นะน้อยองค์ที่จะมีนะครับ
ครับ
นะต้องพระสวยจะมีขอบลายพระศพ พระพิมพ์นี้เนี่ย ถ้าเราจะดูกัน ตามที่ผมดูนะฮะตามที่ผมดูผมจะดูตรงหูครับหูทั้งสองข้างของปลอมเนี่ยทำไม่ได้
ครับ ครับผม
นะของปลอมทำไม่ได้ <coughs> เห็นไหมฮะใบหูเขาอ่าใบหูทั้งสองข้างจะสวยงามนะครับท่านผู้ชมดูนะครับดูตามผมนะฮะ จะสวยงามและโค้งงองอนออกมีติ่งทั้งสองข้าง
อืม
นะฮะมีติ่งหูทั้งสองข้างเหมือนหูพระหรือหูคน นะครับจะต้องมีติ่ง นะครับงอนออกมาถ้าติดชัดจริงๆตรงกลางจะเป็นร่องนะครับ ตรงกลางจะเป็นร่องมีขอบสองข้าง เป็นแอ่งลงไปตรงกลางและมีติ่งหูองค์นี้มีนะครับ
ครับ
นะถ้าของปลอมเอ่อไม่มีติ่งหูนะฮะหรือว่าถูก ล้างจนหลุดไปเราก็ต้องดูที่อื่นนะครับอันนี้ถ้าพระสวย คืองี้ของปลอมที่มักจะสวยคุณเล็ก
ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะที่มาขายเราของปลอมต้องสวย
ครับ ฮะ สวย
พอสวยติ่งหูก็ไม่ได้
ตรง ไม่ติดครับผม
นะครับนะ นะครับดูฮะ หน้าตากลม กลมสวยเชียวนะครับ
ครับ
ทีนี้เรามาดูอีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่งเรามาดูที่แขน
ครับ
นะฮะเรามาดูที่แขนวงแขนทั้งสองข้าง นะครับ นะวงแขนทั้งสองข้างจะลึกลงไปนะครับในร่องแขนจะลึกลงไปนะครับ ช่องแขนฝั่งอันนี้จะแคบกว่า
ฝั่งซ้ายนะครับผม
ฝั่งซ้ายของพระหรือขวามือเราจะแคบกว่าแคบเพราะอะไรแคบเพราะสังคติ
อืม
นะ
ครับ
ชายจีวรและพาดด้วยสังคติพาดลงมาช่องนี้ก็จะแคบกว่า
ครับ
นะครับช่องนี้ไม่มีสังคติก็จะกว้างกว่า
ครับผม
นะครับกว้างกว่าแต่ทีนี้ถ้าเผื่อของฝีมือเนี่ย ชายชายจีวรเนี่ยพระห่มเฉียงนะคุณเล็กนะ
ครับผมครับ
นะพระห่มเฉียงพอห่มลงมาดูนะครับชายลงไปหายเข้าไปในซอกรักแร้ซอกแขน
อ่า ครับผม
นะครับตรงนี้จะเป็นขยักอันนี้องค์เนื้อท่านนะเนื้อองค์ท่านใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้เป็นชายชายจีวร ห่มเฉียง
อืม ครับ
นะครับพระห่มคลุมผ้าสังกติไม่ได้นะครับ
อืมใช่ครับ
<laughs> นะครับ ต้องห่มเฉียงครับ นะนี่ครับ นี่ฮะห่มเฉียง พระที่พาดสังกติพระห่มเฉียงต้องห่มเฉียงทางนั้นนะครับ นี่ฮะห่มเฉียงมานี่ครับ นี่ฮะชายจีวรนะชายจีวรพาดลงมานี้ตรงนี้พอถอดแล้วเนี่ยชายจีวรจะไม่มี
ครับผม
ฮะจะไม่มี
ชายจีวรนี่จะจะวกเข้าไปในซอกจักระแล
ทั้งมีกระหนก วกเข้าไป วกเข้าไปในซอกรักแร้อ่าซอกแขนซอกรักแร้นะครับ
ซอกซอกรักแร้เลยใช่ไหมครับ ครับผม
หายไปในซอกรักแร้ถ้าเราส่องดูนะครับใช้กล้องส่องแล้วหงายพระแท้ขึ้นมานะเส้นชายจีวรเนี่ยจะเข้าไปชนเกือบถึงพื้น
อืมครับผม
อันนี้เก๊ไม่ได้ผมบอกให้เลย
ถอดไม่ติดแน่นอน
นะครับบอกให้เลยจำเอาไว้เลย
นะครับส่วนที่ลึก ครับผม
นะครับ นะฮะ อันนี้เห็นท่านผู้ชมชมแล้วก็บอกให้ถ้าเซียนดูเนี่ยผมไม่ค่อยอยากบอก
ครับ แต่ผมไม่รู้ว่าอีกปีสองปีจะจะติดหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับเพราะว่าอาจารย์พูดอย่างนี้แล้วนะครับนะครับก็
นะครับ
ฮะ
นะอ่าเนี่ยนะครับชายจะเข้าไปนะครับกับติดจีวรนะครับองค์พระรูปร่างองค์เอวรูปทรงองค์เอวสวยนะมีลอนท้องเห็นไหมมีลอนท้องเชียงแสนเนี่ยเขาจะมีลอนท้องถ้าคนเล่นพระบูชานะ
ครับ อืม
อ่า
ครับผม
เหมือนกับคนมีกล้าม
ครับ
นะฮะ
ฮะ
หน้าอกตั้งมีกล้ามมีลอนท้องเหมือนกับคนออกกำลังกายโบราณ
อืม อืมสมัยนี้เขาเรียกซิกแพคนะครับซิกแพค
โบราณ อ๋อเหรอเหรอเขาเรียกซิกแพค
นะครับเป็นเป็นก้อนๆนะครับมีซิกแพคเลย
อ่าซิกแพคอ๋อหนุ่มๆเดี๋ยวนี้นะหนุ่มในนี้ต้องมีซิกแพคนะครับ
ครับผมครับผมครับ ใช่ใช่ครับผม
นะคนโบราณเนี่ยเขาจะมีลอนท้องนะครับ
ครับ
เขาเรียกซิกแพคนะครับภาษาอังกฤษผมไม่ไม่กระดิกอะ
ครับ <laughs>
นะครับไม่กระดิกนะครับเนี่ยลำลำตัวเขาว่าหน้าอกเขาหน้าอกเขาสวยใช่ไหมมีลอนทองนะครับมีลอนทองอ่าเขา
อ่า
โอ้คนโบราณเขาแกะพิมพ์ วิจิตรพิสดารจินตนาการดีมากนะครับ
ครับผม
อ้าวต่อไปเรามาดูแขนทั้งสองข้างอีกนะ
ผม
อ้าวต่อไปเรามาดูแขนทั้งสองข้างอีกนะแขนด้านใน ด้านนอกเรียบร้อยไม่เป็นไรนะครับเรียบร้อยตรงไม่เป็นไรแต่ด้านในดูฮะมีกล้ามเนื้อ เห็นไหม
อืมครับผม
เนี่ย จุดเกแท้ก็เป็นครับ
อ๋อ
ก็เป็นได้
ครับ
นะครับเลยครับต้องมีกล้ามเนื้อดูสิฮะเหมือนแขนคนเลย
อ๋อ เป็นขยักขยักนะครับ
เหมือนแขนคนจริงๆนี่ฮะ
ครับผม
ดูสิครับ นี่ฮะท่านผู้ชม นะมีกล้ามเนื้ออยู่ข้างในครับนี่ครับ นี่ครับ
อืมถ้าได้ส่องจากพระองค์จริงจะเห็นได้ชัดนะครับ
เออเห็นได้ชัดเลยเห็นได้ชัดเลย
ครับผม ครับ
เห็นได้ชัดเลยแต่ว่าตรงแขนนี่จะบุ๋มลงไปนิดๆนะตรงกลางแขนนะ
อื ม ครับผม
เออไม่กลมดิ้งหรอกจะบุ๋มลงไปนิด
อืม น่าจะเกิดจากการยุบตัวของของมวลสารอ๋อ
ๆอ่ายุบตัวหรือมวลสารหรือการแกะแม่พิมพ์
ครับผม
น่าจะเป็นการแกะแม่พิมพ์มากกว่าเพราะจะต้องเซาะนี่ก่อนใช่ไหมอ่าเซาะนี่ก่อนพอเซาะนี่ก่อนตรงนี้ก็ต้องลึกลงไป
อาจจะเป็นที่พิมพ์ใช่ไหม อ๋อครับ ใช่ครับ
นะเนื้อลงไปในแม่พิมพ์ตรงนี้ก็จะนูน
อ่า
ในแม่พิมพ์ก็จะนูนพอนูนกดลงไปตรงนี้ก็บุ๋ม
อ๋อครับผม ใช่ใช่
เพราะแม่พิมพ์นูนขึ้นมานะฮะนะครับนะครับถ้าของปลอมเนี่ยเขาถอดเสมอกันหมด
อ่าเป็นเป็นเป็นไปได้ครับผม อ่าครับ ครับไม่เสมอก็อาจจะนูนกลมไปเลย
อาจจะนูนกลมไปเลยเพราะว่าแต่งพิมพ์
ครับผม ใช่ครับอืม
นะเพราะว่าแต่งพิมพ์นะครับอ่าเพราะว่าแต่งพิมพ์ทีนี้เรามาดูแขนท่อนล่าง
ครับ
<coughs> แขนท่อนล่างนี่ครับแขนท่อนล่าง ตรงข้อพับข้อศอกเป็นไง
ฮะ
หน้าสองข้างเห็นไหมเป็นรอยเว้า เป็นรอยเว้าเก๋ไม่มี
ครับ
นะเก๋ไม่มีรอยเว้า เห็นไหมเหมือนเราพับข้อศอกมันต้องมีรอย
ครับผม
อ่านี่นะครับนะฮะดูเขาแกะพิมพ์ละเอียดมาก
อืม
ละเอียดมากเห็นไหมฮะมีรอยเว้าฮะท่านผู้ชม อ่ารอยเว้าสองข้าง นะครับ แหมพอรอยเว้านึกถึงหลวงพ่อเงินบางคารพิมพ์จอบเล็กนะผมก็เก็บความรู้มาจากการศึกษาด้วยตัวเองบ้างแล้วก็ฟังผู้ใหญ่เขาเล่าแนะนำบ้างอะไรบ้างนะครับ
ครับ ครับ
การเล่นพระเนี่ยจะให้ชำนาญหรือว่า จะให้เป็นนะเขาเรียกว่าดูพระเป็นนะครับ
ครับ
ต้องเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับเจอผู้ใหญ่เราต้องยกมือไหว้นะฮะจะไม่ว่าจะเขาจะรวยกว่าเราหรือจนกว่าเราก็แล้วแต่จนกว่าเราก็
ครับผม
ครับผมนะฮะอาจารย์สมานยังมีทิ้งท้ายนะการที่เราจะเล่นพระเป็นหรือว่าอยากจะได้วิชาจากเขาเราต้องมีการอ่อนน้อมถ่อมตน
ค่ะ
นะครับผมนะฮะเขาเรียกเซียนพระเนี่ยเขาต้องรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเราจะ
ค่ะมีสัมมาคารวะ
ใช่ครับ นะฮะเราต้องรู้รู้เด็กรู้ผู้ใหญ่
ค่ะ
นะครับแล้วก็ต้องรู้ให้อภัยนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นการที่เป็นเซียนเนี่ย อย่างที่ผมเคยบอกหลาย ๆ ครั้งนะฮะการที่เรานำพระไปเนี่ยให้ให้เซียนเซียนเขาเช่า
ค่ะ
นะฮะพระราคาหนึ่งแสนบาท
ค่ะ
นะฮะแต่เซียนเขาซื้อประมาณ แปดหมื่น เจ็ดหมื่น
ค่ะ อืมค่ะ
ก็มาว่าเซียนนะ
ค่ะ
กดราคาพระแสนทำไมซื้อ แปดหมื่น คุณผู้ชมต้องเข้าใจตรงนี้นะฮะเซียนเนี่ยมีอัตราการเสี่ยง
ค่ะ ค่ะ
เสี่ยงคือเขาซื้อพระเรามาเนี่ยยังไม่รู้ว่าแท้หรือเก๊เลย
ค่ะ คือเขาตัดสินใจด้วยความรู้ที่มีอยู่
นะฮะ ฮะ เขาอาจจะเจอเวอร์ชั่นใหม่เป็นพระเก๊รุ่นใหม่เข้ามาเนี่ยเราก็ไม่รู้เราพระไปขายเขาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเขาซื้อ เจ็ดหมื่น บาทเนี่ย พอเก๊มาเนี่ยเขาจะมาตามแบบคุณเอาพระเอาเงินเอาพระเอาเงินคืนไม่ได้ฮะเซียนนี่ต้องรับผิดชอบอย่างเดียว
ค่ะ
เก๊ก็ต้องเจ็บเก็บเอาไว้ในใจ
อืมค่ะ
นะฮะเอาไปขายคนอื่นต่อก็ไม่ได้
ค่ะ
นะฮะเพราะว่า เก๊เนี่ยฮะก็ถือว่าเป็นครูไป
ค่ะ อืม แล้วก็เพราะฉะนั้นก็คือเหมือนกับก็ต้องมีกำไรกำไรด้วยในในการอัตราเสี่ยง
นะครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
นะฮะ
แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมที่อยากเขาเรียกว่าเวลาเราแนะนำเนี่ยก็คือว่าถ้าคุณผู้ชมซื้อพระเซียน
ครับ ครับ
ก็บอกเขาด้วยว่าให้การันตี
ใช่ครับ
นะคะการันตีแท้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเก๊เนี่ยคุณผู้ชมสามารถนำไปคืนโดยได้รับสตังค์คืนได้
คืนเต็ม ต้องคืนเต็มนะฮะเพราะเงินเราแท้บอกเขาเลยเราดูพระไม่เป็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะพี่การันตีผมด้วยนะถ้าพระเก๊ผมคืนเต็มนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าพระแท้แล้วคุณผู้ชมให้คนอื่นเขาดูเขาบอกพระไม่สวยเลยพระเนี่ย
พระแพงมั่งคือ
มาซื้อที่ผมดีกว่า สองหมื่น เองไปซื้อเขาตั้งห้าหมื่น
อ่าคือธรรมชาติอันนี้จะมีในวงการ
อันอันนี้ถ้าไปคืนเขาเนี่ยเขาต้องหักเปอร์เซ็นต์ตามธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ เพราะอันนี้ก็กรณีแท้
การเล่นพระใจต้องนิ่ง ฮะใจต้องนิ่งอย่าไขว่เขวนะฮะอย่า
ค่ะ
อย่าแกว่งเลยอย่าแกว่งฮะพอคนอื่นสวดอะพระไม่สวยเลยซื้อมาได้ยังไงฮะคนที่เขาที่เขาสวดเขาคือเขาก็อยากจะ
ค่ะ อยากอยากจะขายของเขาหรือว่าอาจจะมีมีมีทะแนะทะแนะเยอะ
ใช่ ใช่นะฮะ ดังนั้นเราต้องทำใจนะฮะการเช่าหาวัตถุมงคลนะอยู่ที่ความพอใจซึ่งกันและกันดังนั้นการเช่าหาวัตถุมงคลเนี่ย
นะคะ
เช่ากับคนที่เราอ่า
เชื่อถือได้
ให้ความเชื่อถือได้แล้วมีความมั่นคงเนี่ยเราจะสบายใจ
ค่ะ ค่ะ
นะเล่นพระต้องเล่นพระสวย
ค่ะ ก็อยากจะแนะนำอย่าง
เล่นพระแท้เล่นพระสวย
บนห้างพันทิพย์งามวงวานนะคะ
ครับ
เพราะว่าขึ้นอยู่กับสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย
ใช่ครับ
โดยคุณพยัพคำพันธ์เป็นประธานนะคะก็มีความน่าเชื่อถือแล้วก็วงการยอมรับอ่าอันนี้เลยอยากจะแนะนำแฟนๆรายการ
ครับ ใช่ครับ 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 ครับขึ้นไปหาอาจารย์สมานคลองสามคุณแดงรามินทาคุณเกียรติทวีทรัพย์
ค่ะ ค่ะ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นน้องบอยท่าพระจันทร์
ค่ะ
นะครับคุณต้นท่าพระจันทร์ขึ้นไปเลยครับนะฮะหลายๆท่านเนี่ยคือเขามีชื่อมีเสียงโดยเขาจะไม่เอา
ค่ะหลายๆท่าน ค่ะ ชื่อเสียงตรงนี้มา
ชื่อเสียงเขามาเสี่ยงกับเงินแค่แสนสองแสนแล้วครับ
ใช่ค่ะ นะคะส่วน
นะฮะ
ตำหนิชี้ชัดนะคะ ยังไม่จบนะคะ พรุ่งนี้ต้องลองติดตามต่อ
ครับผม ครับเดี๋ยวขอพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ตามเซียนส่องพระ